สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลิศอยู่ที่ตึก SM Tower นะคะ ตรงข้ามททบห้านะคะ สนามเป้าค่ะ ตึกนี้จะอยู่ใกล้กับ บี ที เอส สนามเป้านะคะ วันนี้ลิศพาเพื่อนๆมาร้านโอชาซาบะไร้ก้างนะคะ พี่คะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
เป็นปลาซาบะค่ะไร้ก้างนะคะ
ซาบะนอร์เวย์ไรก้างจ้า
ปลาซาบะนอร์เวย์ค่ะเพื่อนๆ เนื้อนุ่มนะคะ
และเองหมักเองหมักซีอิ๊วนะคะ
ทำเองด้วย
และเองหมักเองครับผม
แล่เองหมักเองนะคะ
อ่าเป็นเป็นซาบะหมักซีอิ๊ว
หมักซีอิ๊วนะ มีซาบะแล้วก็มีอะไรอีกเอ่อมี
มีซาบะมีแซลมอนครับผม
มีแซลมอนนะคะ มี
มีหมูมีไก่ครับ
มีหมูมีไก่นะคะร้านนี้
ไก่เทริยากิ
ไก่เทริยากิค่ะเพื่อนๆ
สดใหม่วันต่อวันเลยจ้ะ
โอ้ข้าวน่ากินมากเลยค่ะ ข้าวปั้นเป็นก้อนๆนะคะ ข้าวญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ข้าวญี่ปุ่นครับผมข้าวญี่ปุ่นข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับผม
ตัวนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็อันนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่โหน่ากินจัง
ใช่ครับ
โอ้ดูนุ่มมากเลยค่ะข้าว อันนี้เป็นข้าวไก่เทริยากินะคะ
ครับ
เชิญค่ะ
ทานเลยค่ะพี่มีซาบะแซลมอนหมูไก่ค่ะ
แบบกล่องอย่างนี้เท่าไหร่คะ
สเต็กค่ะห้าสิบจ้า
สเต็กห้าสิบนะคะ แล้วข้าวล่ะคะ
ข้าวห้าสิบห้าจ้า
ข้าวห้าสิบห้านะคะ
พี่เอาวาซาบิด้วยไหมคะ ตะเกียบหยิบได้เลยนะคะ
อันนี้เป็นน้ำสลัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
น้ำสลัดนะคะ แล้วก็มีวาซาบินะ
มีซอสให้ครับ
มีซอสค่ะ
ครบชุดครับผม
โอ้ขายดีนะคะ ร้านนี้ตั้งแต่ลิศมานี่ตั้งแต่เช้าขายได้ตลอดเลยนะคะ ลูกค้ามาเรื่อยๆเลย
ลูกค้าประจำเยอะครับ
ทานเลยไหมคะอันนี้หมู
มาที่นี่วันอะไรบ้างคะ
วันพฤหัสวันเดียวครับ
พฤหัสวันเดียววันอื่นไปไหนอะคะ
วันอื่นอยู่คลองสานอยู่เสือป่า
เป็น
หลังแบงก์กรุงเทพ
แบงก์กรุงเทพ
ใช่เสือป่า
ประจำประจำเป็นวันไหมคะ ว่าวันไหนไป
ใช่ครับประจำ
ก็แบงก์แบงก์กรุงเทพนี่ไปวันไหนอะคะ
อังอังคารพุธศุกร์ครับ
อังคารพุธศุกร์นะคะคลองสานล่ะคะ
ใช่ คลองสานไม่เข้าวันพฤหัสวันเดียวครับ
พฤหัสวันเดียวก็คือวันนี้
ช่วงเช้าครับ ใช่ครับก็คือวันนี้มีที่เดียวที่นี่ใช่
คลองสานแล้ว
วันอื่นคือจะแบบตอนเช้าขายของสารตอนสายก็ไปขายอีกที่หนึ่ง
อ๋อ มีสองรอบนะคะ
ใช่ครับ
ไก่สี่สิบนะคะ
อันนี้แซลมอนใช่ไหม
แซลมอนใช่
นะคะได้ค่ะแต่รอแป๊บนึงนะคะ
ปลาทุกอย่างไม่มีก้างแล้วนะครับลอกก้างออกมาแล้ว
หอมนะคะเพื่อนๆยืนอยู่ตรงนี้
เพราะลูกค้าเด็กทานเยอะครับ
ลูกค้าเด็กเยอะนะคะ เด็ก
ต้องลอกก้างออกให้หมด
คนแก่ ติดคอนะคะบางทีไม่ทันระวังเด็กๆเด็กๆหนึ่งคนแก่หนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
จะให้หนูหั่นไหมคะพี่
เชิญค่ะพี่
ได้สั่งได้ก็เลยนะคะ เป็นยำเป็นแจ่วมีนะคะ ไม่ใส่อะไรบอกกันได้เลยจ้ะ
ข้าวหน้าไก่ห้าสิบหน้าหมูห้าสิบนะคะข้าวหน้าปลาแซลมอนแปดสิบเหรอคะ
ใช่ครับ
อันนี้โรยเกลือนะคะ
แซลมอนจะเป็นย่างเกลือนะครับ
ด้านหลังตาเลยสั่งได้นะคะ
ตลาดนัดตึก SM Tower นะคะเพื่อนๆจะมีวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะหยุดวันเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์ค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนของหน้าอาคาร เอส เอ็ม นะคะ ก็จะมีของขายหลายอย่างนะคะฝั่งขวามือก็เป็นพวกของใช้เสื้อผ้ากระจุกกระจิกนะคะ ยาวไปถึงด้านนอกนะคะขวามือก็จะมีของขายอีกนะคะไปถึงโรงพยาบาลพญาไทสองค่ะฝั่งตรงข้ามเป็นช่องห้านะคะททบห้าสนามเป้าค่ะใกล้กับ บี ที เอส สนามเป้านะคะตลาดเนี้ย แม่ค้าจะสลับสับเปลี่ยนกันมานะคะแต่ละวัน ด้านข้างเป็นร้านหมูทอดซอสนะคะร้านนี้ซอสชุ่มฉ่ำนะคะข้าวเหนียวนุ่มเลยแล้วก็มีบุญโฮมนะคะไก่แซ่บ เจ้าประจำที่พระมงกุฎค่ะแล้วก็มาขายที่นี่วันพฤหัสนะคะบะหมี่เบตงนะคะ
เก็บถุงหนึ่งได้
ร้านนี้รับสิทธิ์นะคะรับทุกสิทธิ์นะคะ
ไก่ครับผม
รับทำเป็นชุดเป็นกล่องด้วยไหมคะ
อะไรครับ
รับทำเป็นข้าวกล่องนะคะ
มีค่ะ
แล้วก็ รับจัดชุดข้าวกล่องค่ะร้านนี้เพื่อนๆนี่ขอเบอร์นิดนึงค่ะ
ศูนย์เก้าแปดครับ
ค่ะ
แปดสองแปด สองสี่สามห้าครับ
ศูนย์เก้าแปด แปดสองแปด สองสี่สามห้า
ครับผม
ศูนย์เก้าแปด แปดสองแปด สองสี่สามห้านะคะเพื่อนๆ ก็ถ้าท่านไหนอยากจัดเป็นชุดข้าวกล่องนะคะ เป็นข้าวญี่ปุ่นหรือว่าเป็นสเต็กปลาสเต็กไก่อะไรได้นะคะเพื่อนๆสามารถโทรสอบถามได้หรือจะแวะมาอุดหนุนมาชิมเองก็ได้นะคะ วันพฤหัสที่ตึก SM Tower ค่ะวันอื่นก็โทรสอบถามอีกทีก็ได้นะคะเพื่อความเพื่อความชัวร์นะคะตอนนี้ก็ตลาดตลาดก็มีการเปลี่ยนแปลงกันหลายอย่างนะคะช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ
พี่ชอบทานข้าวไรซ์เบอร์รี่ไหม
ชอบค่ะ เดี๋ยวพี่เอาเป็นปลานะคะ ปลาซาบะใช่ไหมคะอันนี้ พี่ขออุดหนุนนะคะ เท่าเท่าไหร่นะคะห้าสิบไม่ไม่ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้นะ สถานการณ์แบบนี้ต้องช่วยกันนะ <laughs> ต้องช่วยกันซื้อช่วยกันขาย
พี่เขาราคานะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรนะ
เอาวาซาบิด้วยนะคะพี่
ไม่วาซาบิพี่ไม่ทานค่ะ
ตะเกียบได้เลยนะคะ
ค่ะ เฮ้ยตะเกียบนี่ต้องคีบนะคะ ถ้ากินเป็นพวกอาหารญี่ปุ่นเนี่ย
ราคามิตรภาพนะคะ
อ๋อขอบคุณมากนะคะ ราคาอยู่ที่ห้าสิบบาทถึงแปดสิบนะคะร้านเนี้ย เชิญค่ะ
ย่อมเยาแต่อร่อยนะจ๊ะ
โอ้สีสวยมากเลย แซลมอนนี่พอเริ่มสุกแล้วสวยมากเลยนะคะ
ครับผม
มีประโยชน์แล้วก็อิ่มด้วย
จ้า ของอร่อยไม่จำเป็นต้องแพงครับผม
อ่า ของคุณภาพดีก็อยู่ที่อยู่ที่มาตรฐานของคนขายเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ของเราดีก็อยู่ได้นานครับ
ของของดีก็มีคนมีลูกค้าประจำมีลูกค้ามาซื้อเรื่อยๆนะคะ
ใช่ครับผม
ถ้าเขากินแล้วไม่ดีไม่อร่อยก็ครั้งเดียวนะคะ
รอบเดียวครับ ใช่ครับ อันนี้ก็ขายมา
คนที่ขายมากี่ปีแล้วนะคะ
ขายมาหลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าคนที่เขาขายของมานานๆรุ่นเก่าสมัยไหนนี่คือ ถ้ายังขายได้อยู่ก็คือคงคุณภาพแล้วก็ความอร่อยเอาไว้นะคะ
ใช่ครับ เพราะเดี๋ยวนี้คู่แข่งเยอะครับ
อ่าคู่แข่งเยอะ สนามการสนามสนามการค้าขายนี่มีเพื่อนเยอะมากนะคะ ตอนนี้
ใช่ครับ
คือเป็นอาชีพที่จะบอกว่ามันไม่ยั่งยืนก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าใครไม่มีอะไรทำไม่รู้จะทำอะไรก็ค้าขายนะคะ
ซื้อแล้วไปวางไว้ตรงไหนบ้างเนี่ยซื้อทุกร้านนะ
ใช้ของเราดีไม่ต้องกลัว
อยู่ทั้งวันเลยอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ถ้าของคุณภาพดีก็มีลูกค้าประจำค่ะเพื่อนๆ
ครับผมห้าสิบบาทครับพี่ เอาข้าวไหม ขอบคุณมากครับพี่
พื้นที่ตรงนี้เขาเขาจะจำกัดด้านหน้านิดนึงนะคะ ก็คือทำข้างหลังนะคะแม่ค้าก็จะหันหันหน้าหันหลังนะ ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
ที่นี่เหรอครับ
ค่ะ
ก็หกโมงหกโมงก็ของหมดประมาณเที่ยงนิดๆก็หมดแล้วครับ
อ่าหกโมงเช้าถึงประมาณเที่ยงกว่าๆนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศฝากร้านโอชาซาบะไร้ก้างเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เสร็จแล้วขอบคุณมากนะคะพี่ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอให้ขายดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ไปดูช่องไหนของตัวเองอ่ะ
ช่อง Richie on the way ค่ะ เดี๋ยวพี่เปิดช่องให้ดูนะคะ
ได้ครับ
คือไม่รู้ใครพี่ใครน้องนะเรียกพี่เรียกน้อง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะคะ
มาเป็นน้องแล้วกัน
<laughs> อายุเท่าไหร่อ่ะ อายุเท่าไหร่ เยอะเยอะนะ
อย่าถามถึงอายุอายุนิดเดียวเอง
อย่าถามถึงอายุนะลิซสี่สิบหกแล้วค่ะเผื่อใครพี่ใครน้อง น้องโอเคอ่ะน้องเรียกพี่ถูกแล้วใช่ไหมคะ
พอๆกันนั่นแหละ
อ่ะพอๆกันเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย <laughs>
จ้า สวัสดีจ้ารับอะไรครับ
เชิญค่ะ
ซาบะนะครับผม